ติ๋งขออนุญาตมาร์กใส่แขนเลยนะคะ เนื้อมาร์กก็เขาก็จะมีความเย็นนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการทำครีมมาร์กหน้านะคะ จากผงขมิ้นค่ะ สูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวขาวเนียนใสผิวหน้าเรียบเนียนผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีผงขมิ้น เจลว่านหางจระเข้แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ ผงขมิ้นนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยต้านการอักเสบของสิว ลดรอยสิว แล้วก็จุดด่างดำนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนผิวหน้า แล้วก็ยังทำให้ผิวของเราเรียบเนียนด้วยค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชานะคะ เจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ก็ผงขมิ้นนะคะ ปลายช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกค่ะ เราก็จะได้เนื้อครีมมาร์กที่เนียนนุ่มนะคะ ทำสูตรนี้มาร์กหน้าเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ผิวหน้าเปล่งปลั่งแล้วก็ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ไปลองทำมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ สูตรมาร์กหน้านะคะ มีมากมายหลายสูตร ติ๋งทำคลิปลงไว้ให้เยอะเลยค่ะ ลองไปดูว่ามีสูตรไหนเหมาะกับผิวหน้าของเรา แล้วก็มีเรามีส่วนผสมติดบ้านไว้ก็ลองทำมาร์กกันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะมีเจลว่านหางจระเข้ แป้งมันแล้วก็ผงขมิ้นค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ